สวัสดีครับ มารีวิวงานอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดู เอ่อ งานสวยๆ งามๆนะครับ แถวนี้เป็น ล็อก เอ่อ เขาเรียกว่าจัดล็อกขายนะ จัดล็อกขายนะครับ บ้านน็อคดาวน์เยอะมากนะครับ มีทุกแบบทุกทรงนะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะ ไม่ว่าเป็นหลังเล็กหลังใหญ่นะครับนะ ทั้งหมดเลยนะ เยอะอยู่นะ เข้ามาแล้วก็มีบ้านไม้นะครับ ตอนนี้ก็ มีนอร์ดิก มี โมเดิร์น โอ มีหลายอย่างนะครับ แต่ของเราก็มา เอ่อ โชว์ความสง่าอีกสักหนึ่งหลังแล้วกันนะฮะ เผื่อ มีใครชอบนะฮะ เผื่อมีคนสนใจอยู่นะครับ ยังไม่กล้าสั่งผลิตนะครับ เดี๋ยวให้ดู หลังนี้เป็นตัวอย่างนะ เล็กๆนะฮะ น้ำจิ้มนะ เป็น อ่า บ้านขนาด สามคูณหก นะครับ โล่งๆเนาะ โล่งๆ ลูกค้าสั่งมาทั้งหมด สองหลังแล้วนะ หลังฝั่ง ฝั่งซ้ายมือฝั่งนู้นก็ลูกค้าสั่งมาจาก ชลบุรีนะครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงาม สวยงามแข็งแรงดีนะครับ เดี๋ยว ท้ายๆคลิปเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะ แต่ตรงนี้เอาของเราก่อน <laughs> นะครับ ดูของเราก่อนเนาะ นี่นะครับ เป็นงาน ตู้คอนเทนเนอร์ประกอบเนาะ อ่า ผนังเป็นผนัง ตู้คอนเทนเนอร์ใหม่ทั้งหมดนะ สั่งพับใหม่หมดเลยนะ นะครับ ภายในก็ไม่ต้องไปดูอะไรมากมายนะครับ ก็ เหมือนทั่วๆไป นะครับ ที่ผมเคยทำเนาะ กรุผนังด้วยสมาร์ทบอร์ดหนาหกมิลนะฮะ ระบบไฟปูกระเบื้องยางอ่ะ เดี๋ยวไม่ดูเดี๋ยวบางคนที่ อาจจะเพิ่งเคยเข้ามาดูนะ เดี๋ยวให้ดูเลย นะครับ นี่ นะครับ ปูกระเบื้องยางนะครับ กรุผนังบนระบบไฟนะครับ ตู้คอน sumer นะครับ นี่ ภายในนะครับก็ เหมือนเดิมที่ผมเคยทำนะครับ เหมือนเดิมนะ เอา ผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะ ผมรับผลิตบ้านน็อคดาวน์นะครับ ทุกแบบทุกขนาดนะครับอ่าที่ลูกค้าต้องการนะครับผม อ่าบ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่บ้านสิ ลูกค้ามาทำออฟฟิศนะ เอามาทำออฟฟิศสำนักงานนะครับ เพื่อที่จะทำงานเนาะ เอ่อ ใครอยากจะเห็นงานจริงนะฮะ ก็ แวะมาดูได้นะ แถวแยกจปรนะ ถ้าจะเข้ามานี่ผมมี location มีเอ่อ มีมี มีเบอร์ติดต่อลูกค้าให้นะฮะเผื่ออยากเข้ามาดูนะฮะลูกค้าบอกว่าถ้าใครอยากจะเห็นผลงานจริงนะฮะ เข้ามาชมได้นะครับเนาะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ ช่วยผมทำมาหากิน <laughs> นะครับนี่ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง บ้านน็อคดาวน์ที่ลูกค้าสั่งมาจากชลบุรีนะครับ สักหน่อยหนึ่งงามนะครับงาม นะครับ เราทำงานอาชีพเดียวกันเนาะเราไม่นั่นอยู่แล้วสวยเราก็แนะนำนะครับ เผื่อใครชอบทรงนี้นะครับเนาะ นี่ สวยนะสวยนะดูดูดู นะครับ แต่ไม่ทราบขนาดนะแต่ผมให้ดูก่อนนะครับนะว่าสวย นี่มาจากชลบุรี นะครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน ไม่เกินสามแสนนะ นี่เจ้าที่ชลบุรีทำนะครับนะ งานทั้งหมดนี้ไม่ไม่ถึงสามแสนนะ ตัวบ้านนะครับ มี กันสาดด้านหน้านะครับมีระเบียงด้านหน้ามีบันไดขึ้นไปด้านบนมีเทอเรสด้านบนนะฮะ อ่า พร้อมเทพื้นนะครับนะนี่ไม่ถึงสามแสนนะ อ่าท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยว ผมจะ ลงเบอร์ ติดต่อ อ่าทีมงานหรือ ซี อี โอ เอ่อบ้านหลังนี้ไว้ใต้โพสต์ให้นะครับนะ นะ สุดยอดนะสวยงามนะ ของเราก็เป็น ออฟฟิศเล็กๆนะไม่ใหญ่มาก เนี่ยถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเนาะเนี่ย อ่ะโอเคครับผมจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้หจก.สุทินคอนเทนเนอร์นำนะครับนะ เดี๋ยวอีกสักพัก ผมก็จะวิ่งไป ปากช่องนะฮะไปรีวิวอีกหลังนึงนะครับ หลังนั้นก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ออปชั่นเยอะหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูนะครับน่าจะช่วงประมาณค่ำๆเนาะอืม ในช่วงเช้าตรงนี้ก่อนนะครับนะอ่ะ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อขอบคุณครับ